ดีค่ะ พบกับช่องครูปอลำเพลิน Official นะคะ ถึงงานแล้วนะ บ้านเสือโก้กนะคะ วาปีปทุม มหาสารคาม สารคามบ้านปอใสนะคะ เอ๊ะ โอ้ รถอยู่ไส ได้ต้นมะขามอ่ะ <laughs> มันเลย48บวก อ๋อ
รู้เป็นเราคือค้ำเสียท่านนั่นล่ะ บ่ แล้วจีเดาบ่
แล้วตอนนี้คือส่องผู้ชายก่อนนะคะ ส่องผู้ชายก่อนนะคะ อย่าเพิ่งส่องชะนีแล้วก็ กระเทยนะคะ ส่อง อีหยัง ไปหยัง กลับไปเอามาขับมาจอดไป ไปขับมา พี่เขาจอดพี่ไปแล้ว คุณต้องค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ทำอะไรกระแทกปากคะแม่ขา อ๋อ น้ำพริกเนาะ
บ่บ้านข่อยเอิ้นป่น
กด เอาบอก
อย่ามาแยะน้ำพงน้ำพริกเถาะบ้านข่อยเอิ้นป่น
เอา ถามคือเป็นวีนใส่เฮ้า
อย่ามาทำเป็นน้ำพงน้ำพริกเถาะ
เอ๊ะ
ใช่หูให้
ควายนี่นางบอกว่าราคานี่
ว่าหยังก่อ ระคายหู
ราคาอยู่
ใส่คำศัพท์แหม
ปนกับราคาหัวเนี่ยต่างกันบ่ กับน้ำ
เดี๋ยว
ราคาหู
เดี๋ยว ระคายหูเลยบ่
เออ
ป๊าดโถ
ป่นกับป่นเนี่ยอย่ามาน้ำพงน้ำพริกละค่ายหู
เอาน้ำพริกปลานิลน้ำพริกปลาทูมันสิแหม
บ้านทำนี้จะป่นปลาทูป่นปลานิ่น
มันระคายหูบ่
ค่ายเครื่องเล่าหู มันน้ำพงน้ำพริกอหย่างจ๊ะ
ป๊าดมีตองข่อยก็เครียดเครียดข่อยได้ยินคำนี้ระคายหู เจ้าก็เฮ็ดให้ข่อยสตันไปเลยเนาะแม่งี้หนุ่ย
ไม่น้อยเอาไว้ก่อนบ่เนี่ย
อิหยัง อ้อยน่ะก็หาม
เดี๋ยวยูทูบเบอร์มือหนึ่งมันไปใส่นี่
ไปอาบน้ำ
อ๋อแม่ว่าหันอาบบ่นี่จ้า
อาบเฮ็ดหยังบ่ได้เป็นคนสกปรก
เอา
อาบปานนี้สิไปอันนี้ยามใด
โอ้ย มาบอกว่าม่วนแท้น้อคือตะเว้นแท้น้อ
บ่เห็นบ่พูดคนเดือดร้อนคน บ่แม่นคน
เอากระนางตากแดด
บ่แม่นคนที่นั่งอยู่ในห้องแอร์เนาะพ่อสิมาเว้าม่วนๆ
เอาอันนี้วายเฮาแล้วนี่ เฮาก็
บ่ได้เอ่ยชื่อเด้อเดือดร้อนก็ว่าไป
นางของแอร์มาม่วนๆเนี่ยเอาเฮาก็เว้าม่วนแต่น้ำพริกเนาะ น้ำพริกผัก
ราคาผู้โหจะมาดำคงดำพริกหยัง
น้ำพริกผักลวก
ปนกับปนตัว
เอิ้นแน่
บ่เจ้าของบ่ทันได้กินอยู่หิสวด อ่อนคืออันอิหยังโอ๊ย หวานตัวหญิง
หวานอยู่บ่ซื้อหือขอมานั่น
โมโหของไผ่มาวางขายรถเลยกินได้
เออจบ
ที่บ้านลูกผสมบ้านน้องแสง
ไปนำหาแฟนก่อน ไดมอนด์ไปใส่น้อ น้องๆก็กำลังลงลังนะคะ ค่ะบึมๆเลยนะคะ คอนวอยกะคำมาคอมเมนต์เต็มที่นะคะมื้อนี้บันเสือโกกนะคะ โอ้ยปวด ดังแท้ว่า เจมส์ บ่เอาโดนนะคะก็มีหนุ่ยเดี๋ยวก็จะระคายหูนะคะ รับจับทางใส่บ่
ใช่ครับผมมีไข่นะคะ
ค่ายใด
ไข่สุกเสียก
ค่ายใดเอา
ไข่สุกเสียกค่ะ
ศิลปินค่ายใดเนี่ย
ไข่สุกเสียก
เอออะไร เยียบมันถึกเนาะ ระวังแน่ล่ะระวังแน่ลูก
ที่มาเอาเนี่ย นั่งรถ
<laughs>
ใช้ตรงๆใช่ไหม เอ๊ะประกันต้น
แกมันถึกดังมึงมาหันนี่ฮะ เด็กน้อยกำลังลงลังนะคะ ซอยนะซอยนะ ไปหาไดมอนด์ก่อน สวัสดีค่ะ อ่ะเอามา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 เลย เอามาเลย ใส่ของฝากนั่น ใส่ของฝากนั่น
อันไหนก่อน
แป๊บเดียวกับมาหอดเพราะมันไม่ได้ไกลกันแหม
ใครพี่ปันเจ๊
ใช่
อันนี้พี่ป๊อป
ขอบคุณค่ะ
เอา
เดี๋ยวแม่เดี๋ยวอย่าเพิ่ง
เอา เอา ขอบคุณน้องชมพู่นะคะ ทำไมไม่เอาชมพู่มาฝากทำไมเอามะม่วงมาฝาก
ขอดูหน่อยว่าหัวอะไร
มะม่วงอันนี้มะม่วงใบเขา
อ่ะแม่
โอ๊ย
อันนี้ของแม่ไง
มะม่วงใบ
หนี มือเขาจะเปื้อน
นี่
อันนี้มาฝาก อันนี้มะม่วงอยู่หน้าบ้านได้เนี่ยนะ
กะสิบ่ใส่มือจับปากกินบ่ค่ะ
ไปไปใจเย็นมึงปานใส่หมอแวดเถอะเนาะ
ที่บอกสู้ฟังเรื่องหมอแบท
กินเป็นบ่
ไปอาบน้ำมื้อเช้ามาหมอแบทแต่งเสื้อ
เป็นเหรียญน้อยแนวหมาก
ผู้ชายเหลียวเบิ่งหน้าสิล่ะแล้วผู้ชายก็เฮ็ดหน้าอีโกโกว่ามื้อเช้าไปอาบน้ำฉันมาผมแบบนี้ผู้ชายว่ายายผู้ชายไม่เหลียวเบิ่งหมอแบทอยู่หั่นหัวเจ้าต้องเอาไปใส่หน้ารถเห็นมันแน่ไฟน่ะไฟตารถมันบ่หุง ผู้ชายเหลียวเบิ่งหน้า
ว่าเขาสิตีบอก
โอ๊ย
โอ้ย
มาในนี้
<laughs>
แม่นี่ค่ะ
ขอบคุณชมพู่นะคะพอแล้วลูกพอแล้ว
แมวอีกบ่
พอแล้ว พอแล้วอีหล่ะ ขอบคุณน้องชมพู่นะคะ ฮอดดี้ไปใส่อ่ะ ในรถบ่
อะไรนะคะแม่
ฮอดดี้อ่ะ
เห็นแกเดินอยู่ฝั่ง
ฮอดดี้แฟนแม่น่ะ เดี๋ยวฉันไปกวนแม่ครัวอีกก่อน กล้าถือไปแน่ ฉันกวนแม่ครัวก่อน
เออก็ยังเอาไปกวนแล้ว
ฉันกวนแล้วได้รอบหนึ่ง
บอก
รถ ต้องเรียกว่าน้ำพริกปลานิลนะ เดี๋ยวเขาจะระคายหู
ปนปน อย่ามาน้ำพงน้ำพริก บ้านข่อยเอิ้นปนปนปลาทูปนปลานิ่น บ่แม่นว่าน้ำพริก น้ำพริกปลานิลลวกผักผักต้ม ระคายหูหูอะน้ำพงน้ำพริกอีหยังเขาเอิ้นปน
ปนหนึ่งคือปนเป็นบอแม่
เออก็ไม่ว่าปนปนยังสิมาน้ำพริกน้ำพริกอยู่
จะมาน้ำพงน้ำพริกอะไร
มันปนหรือลาบหรือแผ่นดีแท้
น่ะเห็นปะ
ถ้าลาบเขาก็ใส่ข้าวคั่วตัว
นี่แม่ก้อนโอเครับหนาใช่ปะ
ปนหรือลาบแข็งแข็ง
รอบหนารอบหนา
โหลดเนี่ยมั้ง
เขาว่าเขาใส่น้ำหลายบอกว่าอัน อีหยังเสียเหตุ
โอ้ย
แม่มันจะแซ่บ
ความสดเขาบอกว่า
กินตำถั่วจังเลยอ่ะมันมีถั่วด้วย
โอ้ย เขาให้ตำบออย่าฝ่าวเด้อ
มันเหี่ยวแล้วอ่ะ
ตำเลยของใครไม่รู้ตามไปกระทง
แต่มันเหี่ยวแล้ว
มันเหี่ยวแล้ว
กระท้อนตำเลย
มันเหี่ยวแล้ว
แม่แล้วเจะของเสียงมาแล้วนี่ตำเลยนี่เจะของเสียงมาแล้วนี่
แอน
ไม่รู้ของใครเราอนุญาตเอาเลย
ปาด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 
มันเสียงมาเลย เดี๋ยวนางทับเดี๋ยวมันกันนั่นเอง
แล้วมันก็สีหวานเองสิ
มื้อนี้จะยักคลิปละครับ
บ่ท่านบ่เดือยบ่ได้เร่งรีบเลย
ป้าตัวแม่นแล้ว
แม่วันนี้หนูมีข้าวมันไก่มาฝาก
ขอบคุณ
ข้าวมันไก่บ้านแพง
ปอใสขอบคุณมากนะคะ โอ้ไม่ใช่กล้า
ไม่ค่ะไม่เกี่ยวกับปอใส่เลย
โยดโยด
เรา
มันมาจากฉันมันมาจากฉัน
ขอบใจมากนะที่เธอมีน้ำใจนะกล้า แต่คนอื่นยังมาคุยกับฉันเลยเสียเวลาระคายรูหูเปล่าๆขอบใจกล้า
เนาะ
มันมาจากฉันเด้มันมาจากฉัน
มากๆเอาถ้าจะฉันเธอทำไมไม่บอกฉัน
เอาเขา
กล้ามาทีหลังกล้ายังบอกฉันเลยว่ากล้ามีของมาฝาก
ฉันมาให้ได้บอกแม่
เพื่ออะไรแสดงว่าจะอุบอิบ ไม่จริงใจกับเราจังหน่อย
80กล่องอุบอิบกับตายโหลดกินให้เหลียงไปเลยค่ะ
แม่กินให้หมดนะ 80 กล่อง
กินให้เหลียงไปเลยนะคะ
แม่หนูซื้อมา 80 กล่องนะกินได้หมดนะ
ไม่กินถึง80หรอกขอ3พอบ้านนี้ อุ้ย ทำไมแมงวันมันตอมป่นฉันจังเลย
นั่นแล้ว พี่น้องสำหรับคลิปนี้ไว้สนิทก่อนพอกันในคลิปหน้าอย่าลืมกดติดตามอย่าข้ามโฆษณาเป็นกำลังใจให้ปอใสคนสวยด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ thank you thank you
ได้ยิน ข่าวว่าเพิ่นมีอ่านทะลุเป่า
thank you.